สรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางวาสนาฤทธาภัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเคร่งครัด ดังนี้ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางวาสนาฤทธาภัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด และบูรณาการภารกิจกระทรวงแรงงานจังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สาม รุ่น ผู้เข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบสองคน ณ อำเภอโพนพิสัย อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายโดยมีนางรณิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิด และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมโครงการดังกล่าว วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มอบหมายนายเกษมศรีโย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่ ดำเนินการเรียกร้องสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้แก่ลูกจ้างจำนวน สอง คน ได้รับเงินตามสิทธิ์ที่พึงได้รับตามกฎหมาย เป็นเงินจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และอำนวยความสะดวกให้กับลูกจ้างในพื้นที่ห่างไกล โดยการส่งมอบค่าจ้างค้างจ่ายให้กับลูกจ้าง ณ ภูมิลำเนา และมอบหมายนายณัฐพลสมอุดม นิติกรปฏิบัติการ แนะนำส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงานของแรงงานนอกระบบ ให้กับเครือข่ายผู้นำชุมชน ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหนองคาย ณ ห้องประชุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัดหนองคายชั้นสี่ โดยมีนายประเสริฐ ปรีชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในการประชุม และได้มอบหมายนางมยุราสุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็น การจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมหนองคายทาเวล่า อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย โดยมีนางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมประชุมคณะกรรมการอนุกรรมการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดหนองคาย ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัดหนองคาย ชั้นสี่ โดยมีนางรณิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม ในวันเดียวกัน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย รับการตรวจราชการรอบที่ สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อการตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการดำเนินงานตามตัวชี้วัด ณ ห้องไกล่เกลี่ยสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน